วันนี้นะครับเราจะมาเขียนรูปภาพคนเหมือน ในการใช้โฟโต้สเคปในการทำงานนะครับเราจะมีภาพขึ้นมาภาพหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ทำโฟโต้สเคปให้ออกมาเป็นภาพ ขาวดำ นะครับ ขาวดำให้สวยงามจากนั้นเราก็ ใช้ดินสอสีในการวาดภาพซึ่งจะเป็นการใช้เทคนิคผสมระหว่างคอมพิวเตอร์กับ การเขียนภาพ ซึ่งสามารถกลมกลืนกันได้อย่างสวยงามเดี๋ยววันนี้ลองมาดูครับว่าเราจะใช้โฟโต้สเคปในการ